ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาจะทำการซ่อมในส่วนของเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ SUOER นี่นะครับ SRTA พัน เอ นะครับ ก็ลักษณะนี้ก็คือเป็นคนยกกล้ามนะครับ ลูกค้าบอกว่าควันออกนะครับ มันไหม้มันควันออกมันมีควันออกมานะครับ เพื่อนๆก็คงจะต้องไปตามดูนะครับ ว่าไหม้จุดไหนอย่างไรนะครับ เพื่อน ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆแกะออกมาแล้วก็ตามแกะ ลงไปนะครับ แล้วก็จะต้องหมุนน็อตหมุนอะไรออกมานะครับ เพื่อนก็ตามดูตัวไหนเสียตัวไหนแตกหมุนควันออกตรงไหนงัดออกนะครับ แล้วเราจะไปวัดความถี่ พี ดับเบิลยู เอ็ม กันนะครับ โดยการใช้มิเตอร์นะครับในขั้นตอนนี้การรื้อออกในส่วนนี้ ก็เพื่อนๆก็เห็นการทำงานในส่วนของการซ่อมอินเวอร์เตอร์มาบ้างพอสมควรแล้ว รวบรัดตัดตอนไปจุดนู้นเลยเพราะว่ามันเร่งด่วนมากมีอย่างก่อน เพราะว่ามันต้องมีงานทำอีกเยอะนะครับ ต้องทำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรวบรัดตัดตอนไปตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนของการรื้อและการหาจุดเสียค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวรื้อเลยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนนี้นะครับ MOSFET เสียส่วนมากจะ R เสียนะครับ ดูด้วยนะเพื่อน ตัวต้านทานนะครับ แตกด้วยนะครับ ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นะครับ เสียไปคู่หนึ่งนะครับ ส่วนอยู่ในคู่นี้ ก็ยังสวยงามอยู่ อาจจะต้องสังเกตจากในส่วนของตัว R นะครับ ถ้าตัวไหนที่ MOSFET เสียนะครับ ตัว R จะแตกด้วย ตัวนี้ดีอยู่นะที่เพื่อนเห็น อาร์ หกสิบสาม นี่ดีอยู่นะครับ MOSFET ไม่ได้เสีย แต่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ MOSFET เสียอยู่ อาร์ หกสิบ R อะไรเนี่ย ไอ อาร์ หกสิบเอ็ด เนี่ยครับนะ เห็นไหมแตกอยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อาจจะเป็นจุดสังเกต แต่สุดท้ายเราก็ต้องถอดออกมาเพื่อเช็คเหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ดำเนินการในส่วนของการวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ จับกาวไว้เส้นหนึ่งต่อสายสัญญาณต่อสายไฟเข้า ตอนนี้ก็มาวัดดูสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่มาขับ MOSFET ทางด้าน ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ใช้มิเตอร์วัด มิเตอร์ที่วัดเฮิร์ตได้แบบนี้นั่นเพื่อนนะ อันวัดเฮิร์ตได้แบบนี้ เลขมันจะไม่นิ่งหรอก อ่าถ้าจับก็จะเป็นอีกอย่างนะเนี่ยนะเห็นไหมนะครับ ก็เอามาจิ้มไว้ตรงขา gate นะครับ ขา gate ของ ของ MOSFET นี่เห็นไหมแล้วทีนี้ก็เปิดเครื่องมาดูว่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมาแล้วหรือยังนะครับ มาแล้ว สามสิบสองจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ เครื่องทำงานไปไม่ได้เขาก็จะตัดแล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็เอามาจิ้มอีก แล้วก็วัด นี่คือวัดหาสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม เห็นไหม ปิดเครื่องก่อนแล้วก็ย้าย เห็นไหม อีก เห็นไหม คือในส่วนนี้ก็คือสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่มาขับ MOSFET นั้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะเอา MOSFET ใส่เข้าไปได้นะครับ ในที่นี้เสียไปสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดีอยู่ก็จะดูสภาพแล้วก็สวยนะ ตัวเดิมก็ไม่ได้บอบช้ำอะไรก็จะได้ใส่เข้าไป รวมไปถึงที่เสียไปก็เอามาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ มันจะถึงจะข้ามไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มันเป็นขั้นตอนมันแบบนี้ นี่ก็คือการวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบวัดเฮิร์ตนะเพื่อนนะ ที่เพื่อนๆก็ต้องมี มีฟังก์ชันนี้ด้วยนะเนี่ยเฮิร์ตเนี่ยนะนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เพื่อนลองทำดูครับ ทีนี้ทีนี้ต่อไปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ใส่ MOSFET เข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูในฝั่งของไฟออกนะครับ ฝั่งของไฟออก เราก็จะมาวัดเฮิร์ตเช่นเดียวกันนั่นเพื่อนนะ วัดเฮิร์ตนะครับนะ ก็ตั้งมิเตอร์มาที่เฮิร์ตนะครับ แล้วทีนี้การจับเนี่ยมันไม่ใช่จับกาวแล้วนะทีนี้ก็จะจับนี่นะครับนะ ก็เอาสายมิเตอร์ของเรานะครับนะมาจิ้มไว้นะครับ ขาสีดำนี่ก็อยู่ทางขาซอสของ MOSFET ขาสีแดงก็มาอยู่ทางขา gate ของ MOSFET นะ เสียบลงไปในรูนั่นเพื่อนแบบนี้นะ เสียบก่อนเสียบก่อน บังไหมไม่บังนะนี่นะ ดูมิเตอร์เข้าไว้ แล้วทีนี้ ใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับนะมันหลุดมันหลุด อันนี้นะนี่นะ มันไม่ใช่อะไรหรอกผมจะเอามือนี่มาเปิดสวิตช์ไม่ใช่อะไรหรอกอ่ะเปิด เห็นไหมนะห้าสิบสองเฮิร์ตนะ เห็นไหมห้าสิบสองเฮิร์ตนะครับ เพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งห้าสิบเฮิร์ต ห้าสิบถึงหกสิบเฮิร์ตนะที่เขาว่าน่ะไอ้ตัวนี้แหละนะครับ อืม เห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้แหละ ถ้าเครื่องทำงานไปไม่ได้ไม่มีไฟออกมันก็จะร้องแบบนี้แหละ อ่ะแสดงว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม มันมาแล้วเห็นไหม นั่นไง อ่าสุดยอดมากทีนี้เราก็เอา MOSFET ใส่ นะครับ MOSFET ใส่ เป็น ไอ อาร์ เอฟ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เบอร์ที่มากับเครื่องก็นี่เลยนะครับ ไอ อาร์ เอฟ เจ็ดสี่ศูนย์ นั่นเพื่อนนะ ก็ใส่เข้าไป ตัวตัวที่เสียเสียไปสองตัว แล้วก็ตัวเดิมนั้นดีอยู่สองตัวก็ใส่เข้าไปครับใส่เข้ามาเหมือนแบบนี้แหละครับแล้วก็ลองเครื่องทีหนึ่งครับ ก็ประกอบเข้าไปตั้งมิเตอร์สองร้อยห้าสิบโวลต์แบบนี้ ก็ลองเครื่องนะครับ เดี๋ยว พอวัดไฟนะเพื่อนนะวัดไฟต้องจุดไฟออกนะครับตั้ง เอ ซี ก่อนนะวัดไฟ โอ้มีแล้วมีแล้วมีแล้วนะสลับสายมิเตอร์ปั๊บ โอ้เริ่มไม่ถนัดแล้วเว้ย อ่าโอ้ ก็วัดไฟโว้ยหนัวมันไม่ถนัดนะครับน้ำมือเดียวนี่มันจะไฟจะดูดผมอยู่เนี่ย อ่านี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้ย นี่เห็นไหมไฟก็ออกแล้ว ก็ทีนี้ก็ประกอบเข้าไป ก็ลองเครื่องต่อไปครับ ต่อไปก็คงจะต้องประกอบเข้าไปนะครับเพราะว่าประกอบเข้ามาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องนี้ก็จะบอกพลังงานแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็บอก บอกโหลดด้วยนะครับว่ากิน ไปกี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์อะไรของโหลดอะไรเงี้ยมันจะมีไฟขึ้นเวลาเราใช้งานนะนะพูดถึงเนาะ นั่นแหละเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีตัวนี้ก็ไม่เป็นไรทำงานได้เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้ก็คือจอแสดงผล อีกอย่างนะครับนะ นี่นะครับลองเครื่องก็นี่เลยต่อไฟเข้ามานะครับปากคีบปากหนีบในบ้านไปสีดำอยู่ด้านล่างตัวนี้ลองไว้กันมันช็อต แล้วก็ดำเนินการนะครับเสียบตัวนี้ไว้รอแล้วก็เปิดสวิตช์มันจะควันขึ้นไหม ไม่นะครับไม่ควันนะครับแบตเตอรี่เต็มนะครับมันจะไม่เต็มได้ไงเพราะว่าสบาย แล้วก็ สังเกตสังเกตนะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมใช้งานได้นะครับในส่วนนี้ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆช่างวิทย์ เลิงนกทาเล่าให้ฟังนะครับเพราะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ ได้ทำเป็นงานอดิเรกหรือว่างานหลักอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับนี่คนคนยกกล้ามเขา บอกสวัสดีแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีคนยกกล้ามสวัสดี